จ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีสำบายบ่เป็นจังไดคือฟันตรงกันแต่หาศูนย์บนนี่มันคือมาแลนลงหลัง
โอ้ยจักแล้วคือไปทางสันบูเนี่ย
คือมั่นใจคักแถบนเนี่ยฟันคักฟันแหน่โค้งสุดท้ายหาศูนย์ว่าซั่นว่าโอ้ย
แม่นอยู่มั่นใจอยู่มั่นใจบนค่าหาศูนย์บ่หันแต่ว่า มันดันลงมาล่างโอ้ยเลข
เลขก็ออกไปจังซั่นโอ้เบิดคำสิเว้าแต่ว่าหลักร้อยก็เข้าเนาะเข้าไปที่สามออกสามเจ็ดเจ็ด
อืมเข้าอยู่เรียกหลักร้อย
จ้า
แต่ว่าเสียเสียเนาะหาศูนย์หันกันเลย
โอ้
เอาแต่เอาข้างเครื่องศูนย์ข้างล่างเบาเนี่ยโอ้
เอาว่าเป็นหยังสู่ต่ออ่างวดนี้จ่อมือแล้วเด้อยี่สิบแปดมือหนึ่ง
อืม
ตามต่อจ้ะตามต่อ
มันใจเรากันคนนี้เลย
ค่ะ สัญจรกระสู่เขาคือเก่าล่ะตามสูตร
สัญจรว่า
อ่า
มันคือว่าดวงเรากันของมันนี่
โอเคจ้ะตามต่อจ้ะกำลังเดินดีอยู่เด้เนาะ
ครับ
หลักร้อยก็เดินดี จอบซ้อมเบิ่งกันผู้ใดอยากได้หลักร้อยไปปักหลักก็ได้เนาะ
หลักร้อยมันสามสามงวดนี่สามงวดสี่งวดนี่บ่สี่งวดนี่มั้ง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เดินดี
อ่าครับอ่ะ
จ้าหนึ่งมีนะจ้า
อ่าบน
ค่ะ
สามเก้าสามกับเก้า
สามกับเก้า
เด่น เก้า
จ้ะวิ่งบนเนาะ
ครับเน้นที่สาม
เน้นไปที่สามจ้ะ
ตัวสามนี่มันสามกับเก้านี่ก็คิดว่าทั้งสองตัวนะวันนี้
อืมค่ะ อาจจะกอดข้อกันมาก็ได้
แม่นอาจจะเป็นคู่ทางนะอาจจะเป็นคู่ทาง
จ้ะ
เอาเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เน้นที่เจ็ดเก้า
เน้นไปที่เจ็ดเก้าค่ะ
หลักหลักร้อย
จ้า
สามเจ็ดสี่
มีสามมีเจ็ดมีสี่หลักร้อยจ้ะ
ครับเน้นที่สามตัวเก้าแหละ
เน้นสามตัวเดิมจ้ะ
สามตัว
จ้ะ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
เน้นที่สามเจ็ดเก้า
เน้นไปที่สามเจ็ดเก้าเอาซ้ำตัวเดียวกันตัวเนี่ยค่ะกับ
ตัวเดียวกันแล้วแต่ว่ามัน
อืมจ้ะ
กันไว้
จ้ะ
ครับแล้ววันนี้ได้เลขหลักร้อยหลักขี่เลขขี่คือเก่า
อืมจ้ะ
นะล่าง
ล่างจ้า
หนึ่งกับหก
วิ่งไปที่หนึ่งกับหกเด้อค่ะ
เน้นที่หนึ่ง
ฟันไปที่หนึ่งจ้า
จับคู่หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เน้นที่หกหนึ่ง
เน้นที่หกหนึ่งจ้ะ
แมนปีนี้เอามาได้หกหนึ่ง
อืม
แล้วผมเพิ่งมันเพิ่งออกไปแม่นเนอะแม่นบ่
บอจ้ะออกทหารหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งเนี้ยเนี่ยออกหกหนึ่งหนึ่งหก
นี่ เอาปีปีนี้มาท่านออกแล้วเนาะปีนี้เนาะ
ยัง ยังจ้ะ
มันออกปีที่แล้วสามเถื่อบ่หกหนึ่ง
ค่ะปีนี้ยังบ่ออกค่ะวันครูอ่ะ
ปีนี้บ่ออก
ยัง
วันกูยังไม่ทันออก
จ้ะ อืม
นี่แหละหกหนึ่งนี่แหละงวดเด็กว่า ตรงกับเลขรถ
อืม หกหนึ่งเม็ดเดียวโคโลไปหาจับไว้
ครับทางเทิงกับเจ็ดเก้า
อืม ค่ะโอ้
อยากกลับก็แล้วแต่ว่ากลับก็ว่าเป็นหยัง
จ้ะคือปักหลักให้แล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นนะครับว่าปักหลักแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่ามันจะเป็นมาออกมาแนวนี้ แต่ว่าจะจะไว้ใจหลักของมีหากก็
ค่ะ แม่นอยู่
กลับไว้แน่ก็ดีหรอก
ค่ะกลับไว้นำ
ว่า ว่าว่าหันหาหาศูนย์ จริงๆมันต้องกันลางเนี่ยผม ลืมไม่ได้บอกลงลางเนาะ
มัน
ทุกเทื่อกับลงลางแล้ว <laughs> ให้ลงลางว่าให้กันลางพร้อมวันนี้ว่าให้กันแล้วมั่นใจหลายจังซี่ล่ะ
มั่นใจคักอันเพิ่นมั่นใจคักจังไดก็มาบนหาศูนย์จับปักหลักให้เลยหาศูนย์เต็มๆมันผัดไปออกล่างเนาะ
เออ
โอ้
อืม
ย ดังคักหาศูนย์ศูนย์ห้านี่ซื้อบ่ได้ ดังแฮง
แม่นบ่
งวดวังหันดังคักดังดัง อืม เข้าโครงการ จ้ะ กะตามนี้เนาะ
ตามนั่นแหละครับ
อืมมักหลักร้อย
ว่าหันก็
ผู้ใดมักหลักร้อยก็จับใส่ได้เลยมีสามมีสี่มีเจ็ดนี่ล่ะเนาะ
ก็นี่นะครับหลักร้อยผมว่าก็ อืมบ่อาจจะผ่านนะหลักร้อยไว้นี่ก็ได้
อืมค่ะถือว่าน้อยหางเด้อบนสี่หางล่างสี่หางเลขสามตัวกับซ้ำตัวเดียวนั่นล่ะกลับไปกลับมาซื่อๆ
อืมครับงวดนี้บ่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 หลายหรอก
อืมพิจารณาเบิ่งค่ะสัญจรก็ให้สู่เขาบ่ฝันหยังบ่จ้ะ
ตามตัว อืมบ่ทันฝันหยังอยู่
อืม
ฝันเห็นหม่องเก่าๆก็สิบ่เลข
นี่
มาทำนองเก่าบ่จังได๋
อย่าว่าแต่ออกตัวเก่าหลายก็สิมาเบิ่นมาหามอยู่นี่ก็ ทนตัวกระสุนบ่มีสิใส่แล้วเด้ โอ้ยออกไปจังซั่นออกศูนย์ศูนย์ไปซั่นออกเจ็ดเจ็ดไปจังซั่นโอ้ยเนาะจังได๋สิสู้เขาได้
ก็เลขมันคือเป็นแนวนั้นออกถ้าเบิ่นถ้าหยังโอ้มันสิไปเลียนแบบมันสิเลียนแบบต่างประเทศเด้นี่ออกสิ
ก็สิจังซั่นตัวมันสิบ่มา
เออ
เบิ่นล่างซะบ่งวดนี้
ห่วย
อืม
อย่าว่าตัวเองนี่คือ
เอาก็คิด
อันออกมัน
จ้า
มันบ่น่าไอ้ตัวมหันวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์
มื้อนี้มันออกวันเสาร์เด้บัดนี้เสาร์เด้บัดนี้
ปีนบ่ วันนี้เอาวันเสาร์
แม่นค่ะมื้อนั้นก็ออกวันเสาร์เด้เจ็ดศูนย์ศูนย์น่ะ ออกวันอาทิตย์ก็ สามเจ็ดเจ็ดแน่ออกวันเสาร์อีกบัดนี้สิเป็นตัวใดบัดนี้
อืม
อืม
อืมบ่น่าจะ อืมบ่น่าเมื่อสิหามติ
อาจจะบ่แน่เลขหามเนี่ยจะว่าสิหามตัวใดจ้ะก็ประมาณนี้ล่ะคิดว่านะ อืม แต่ก็นั่นล่ะไปตามสูตรเฮาเนาะก็สู้เขาล่ะสัญจรเฮาก็สู้
แม่นอยู่
จ้าเฮ็ดจั่งใดได้จ้าไปตามสูตรนั่นล่ะ
จังไดก็ เพื่อนบ้านก็เขาดีเพื่อนบ้านมันเขาดีเด้อเพื่อนบ้านก็ได้
โอ้เพื่อนบ้านเขาดีไปเด้อค่ะไปทางไลน์เพื่อนบ้านได้
แปด แปดสามตัวตรงงวดงวดมันแปด
อืม
แปดหนึ่งสี่
ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มทั้งเพื่อนบ้านก็คือเก่าตาม ไอ ดี ไลน์ เด้อปักให้คือเก่าทักทายได้โดยตรงเนาะค่ะเพราะว่าอ่าก็บ่ได้สะดวกให้เบอร์โทรเพราะว่าก็หลายแนวหลายอย่างเนาะก็เอาทั้ง
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ทักทายกันไปดีกว่าเนาะค่ะ
แม่น
จ้ะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะค่ะเอาเอาจังใดก็ให้สู้ให้หมานงวดนี้สู้สัญจรเขาเฮาให้ เอฟ ซี ได้เฮแน่ สองงวดติดแล้วจ้ะค่ะค่ะเอาคันฝันจังใดเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ
อ่าครับ อ่าครับครับครับเดี๋ยววันสุดท้ายค่อยว่ากันอีกเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เลขคำนวณคือสิบ่ ก็คือเสียนี่แหละของสุดท้ายนะ
จ้าคันแม่นว่าฝันค่อยเว้าสู่กันฟังพุ่นละยี่สิบแปดพุ่นละวันที่หนึ่งพุ่นมีนามื้อเลขออกพุ่น จ้ะค่ะ
โอเคได้ได้
โอเคค่ะค่ะเอาสุขๆหวานๆค่ะงวดนี้ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขของคนโคราชให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ มีนาหกแปดเนาะค่ะบนวิ่งไปที่สามกับเก้าหลักร้อยมีสามมีสี่มีเจ็ด จับคู่ให้มีเจ็ดเก้า เก้าสาม เจ็ดสามและก็เจ็ดห้าจ้าสามตัวสามเจ็ดเก้าและเจ็ดเก้าสามเน้นให้ที่เจ็ดเก้าและก็สามเจ็ดเก้าเด้อค่ะ เลขล่างวิ่งไปที่หนึ่งกับหก จับคู่หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเน้นไปที่หกหนึ่งจ้ะผู้ใดสงสัยหยังอยากถามเพิ่นโดยตรงหรืออยากติดต่อทางเพื่อนบ้านนะคะตาม ไอ ดี ไลน์ นี่ค่ะสาบนาเขียนให้เป็น ไอ ดี ไลน์ เพิ่นเด้อค่ะ จ้ะเอาให้เบิ่งค่ะงวดก่อนเพิ่นฟันขาดคือห้าศูนย์จังๆเลยค่ะหลักร้อยเดินดีจ้าสามเจ็ดเจ็ดก็เข้าไปที่สามเด้อ เอฟ ซี จ้า พิจารณาค่ะมักจัดขัดผ่านสำหรับตัวเลขคนโคราช งวดนี้น้อยหางคักจ้ะ สี่ตัวข้างบนกับข้างล่างก็สี่ตัวแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้เม็ดเดียวคูโดบนล่างจ้ะ งวดก่อนก็เข้าไปที่ห้าศูนย์ให้บนออกล่างพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาสู่ต่อจ้าสัญจรสู่เขาเด้อค่ะ แคปหน้าจอจ้า คนโคราชในงวดวันที่หนึ่งมีนาเฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คุณคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ